จริงๆแล้ว physics ไม่ต่างกับปรัชญา นะครับเพราะว่าเวลาที่เราเรียนปรัชญาเนี่ยเราจะบอกว่าเรามาจากที่ไหน
ค่ะ
เราคือใครและเรากำลังจะไปที่ไหนใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
physics ก็เหมือนกัน physics มันจะตอบมาตั้งแต่ว่าจักรวาลเริ่มต้นมายังไง
อืม
นะครับจุดเริ่มต้นเลยแล้วตอนนี้เราเป็นใครเราอยู่ตรงไหน แล้วจักรวาลเราเนี่ยมันจะไปต่อยังไงสิ้นสุดยังไงเพราะฉะนั้นสเกลตั้งแต่เริ่มต้นของจักรวาลจนถึง ตอนนี้จนสุดของจักรวาลเนี้ยทุกอย่างเป็น physics ทั้งหมด
สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังจากทางสถานีวิทยุจุฬาและท่านผู้ชมที่ชมจากทาง Facebook และ YouTube Chula Radio Plus ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบตัวเราค่ะ รายการนี้สนับสนุนโดยศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและมีท่านอาจารย์ทวีวงศ์ศรีบุรีและดิฉันสุชนา ชวนิชย์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ค่ะเมื่อพูดถึง physics ปุ๊บเนี่ยโอ้โหหลายๆคนคงตายละ physics ยากจังเลยโอ้ยตอนเรียนอย่างเปิ้ลเลยอะค่ะปีหนึ่งอุ้ยตายละผ่านได้ก็ดีแล้วเนาะได้ดีด็อกก็โอเคแล้วแต่จริงๆแล้วทราบไหมคะว่า physics เนี่ย มันสำคัญมากๆแล้วมันอยู่ใกล้ๆรอบตัวเรานั้นเลยนะคะวันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าเอ๊ะ physics เนี่ยสำคัญชะไหนทำไมเราต้องเรียน physics แล้ว physics มันจะช่วยในเรื่องของชีวิตประจำวันอะไรของเราได้บ้างนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นรพัทธ์ ศรีมโนภาสท่านอาจารย์ตอนนี้เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ภาควิชา physics คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะและท่านอาจารย์ก็ยังเป็นผู้ร่วมวิจัยในสถานีวิจัยของเซิร์นสถาบันวิจัย physics พื้นฐานระดับโลกด้วยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะโอ้โหพอพูดถึง physics ปุ๊บคนแรกเลยค่ะเปิ้ลก็กลัวแล้วค่ะตั้งแต่ปีหนึ่ง physics เนี่ยทำไมถึง สำคัญมากอย่างนั้นคะมันอธิบาย ได้เยอะขนาดนี้เชียวเหรอคะอาจารย์
จริงๆจริงๆแล้ว physics ไม่ต่างกับปรัชญา นะครับเพราะว่าเวลาที่เราเรียนปรัชญาเนี่ยเราจะบอกว่าเรามาจากที่ไหน
ค่ะ
เราคือใครและเรากำลังจะไปที่ไหนใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
physics ก็เหมือนกัน physics มันจะตอบมาตั้งแต่ว่าจักรวาลเริ่มต้นมายังไง
อืม
นะครับจุดเริ่มต้นเลยแล้วตอนนี้เราเป็นใครเราอยู่ตรงไหน แล้วจักรวาลเราเนี่ยมันจะไปต่อยังไงสิ้นสุดยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นสเกลตั้งแต่เริ่มต้นของจักรวาลจนถึง ตอนนี้จนสุดของจักรวาลเนี้ยทุกอย่างเป็น physics ทั้งหมด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ถามว่า physics มันอยู่รอบตัวไหมก็คือจริงๆมันอยู่กับเรามาตั้งแต่ต้น
แต่เรามองไม่เห็น
แต่เราอาจจะไม่ได้รู้สึกกับมันคือจริงๆแล้วเราอยู่กับมันมาเราเดินเราวิ่งเรากินทุกอย่างเนี่ยมันมี physics เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมด
หรือแม้กระทั่งเราพูดตอนนี้ใช่ไหมคะเสียงการเดินทาง
ใช่ครับสี่
แสงที่มากับเราตรงนี้
ใช่ครับ
physics ถึงนั้นเลยนะคะ
ที่เรา broadcast ไปใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าต่างๆทุกอย่างเป็น physics ทั้งหมด
ค่ะแล้วจริงๆ physics นี่มันมีกี่ระดับคะ physics พื้นฐาน physics ประยุกต์
จริงๆแล้วผม การแบ่ง physics มันแบ่งได้หลายแบบนะครับจะแบ่งมาตั้งแต่
ค่ะ
physics แบบที่เราใช้ในชีวิตประจำวันตั้งแต่นิวตันมา นะครับหรือว่า physics ที่เราลงไปในระดับเล็กหน่อยที่เป็นควอนตัมนะครับหรือว่าเป็นคลื่นเป็นต่างๆเหล่านี้
เออนิวตันกับควอนตัมต่างกันไงคะเดี๋ยวท่านผู้ฟังท่านผู้ชมถามว่าเอ๊ะชื่อคุณแต่ไม่แน่ใจมันคืออะไรคะ
นะครับ จริงๆแล้วก็คือว่านิวตันเนี่ยเป็น physics ที่มาตั้งแต่เรียกว่าเป็นคลาสสิก physics เลยก็คือว่ามันเป็นสิ่งที่เราจับต้องได้อยู่ในชีวิตประจำวันเราเห็นมันเช่นรถชน รถวิ่งคนเดินต่างๆเราอธิบายได้ด้วยสิ่งเหล่านี้แต่ทีนี้พอเวลาที่
มาจากโทษทีนะคะนิวตันมาจากเซอร์ไอแซคนิวตันใช่ไหมคะ
เซอร์ไอแซคนิวตันใช่ครับ
ที่แอปเปิลหล่นจากต้นไม้
ใช่
โอเคถ้าพูดอย่างนี้โอ้คนเริ่มจะเข้าใจแล้ว
แต่ทีนี้พอเวลาที่เราเริ่ม ลงไปในระดับที่เล็กลงเล็กลงนะครับอย่างตอนนี้ทุกคนคงจะเห็นว่าเวลาที่โทรศัพท์มือถือเขาแข่งกันเขาก็จะบอกว่าชิปของเขาเนี่ยมัน3นาโนเมตร2 นาโนเมตรแล้วมันเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอเล็กลงไปถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มมีผลบางอย่างที่อธิบายไม่ได้แล้วโดยนิวตัน
ค่ะ ค่ะ อืมอืม อืม
นะครับ เราก็จะเรียกอันนั้นว่าเป็นโลกของควอนตัมแล้วนะครับซึ่งตอนนี้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยกำลังเข้ามามีบทบาท
อืม
กับเราอยู่ในปัจจุบัน
อ๋อค่ะ แล้วจริงณปัจจุบันเนี่ยแบบอาจารย์ก็สอน physics นะคะเด็กพอโหเห็น physics ปุ๊บกลัวกันเลย แต่มันทำยังไงคะ
<laughs>
ที่จะทำให้การ สอน physics หรือการเรียน physics มันสนุกมากขึ้นนะคะ
จริงๆ ผมว่า physics เนี่ยเด็กไทยมันเป็นยาขมสำหรับเด็กไทย <laughs> จริงๆเด็กจุฬาทุกคนเนี่ยเขามีคำพูดเคยพูดกันว่าถ้าผ่าน
อืม
physics เนี่ยเหมือนจบไปครึ่งนึงแล้ว
ใช่ค่ะเปิ้ลก็เหมือนกันค่ะเปิ้ลถึงเลือกชีวะไงค่ะ
<laughs> แต่ว่า หนึ่งคือมันต้องเข้าใจพื้นฐานก่อนหลักการอย่าเพิ่งไปมองว่าสูตรมันคืออะไรมองว่าใน
อืม
common sense เนี่ยมันเป็นยังไงก่อนนะครับ
อืม
เห็นภาพโดยรวมทั้งหมดก่อนเสร็จแล้วค่อยๆลงไปในการคำนวณ
อืม
นะครับการทำการทดลองเล็กๆน้อยๆการที่เราเห็นภาพเลยบางอย่างเนี่ยเราก็ ช่วยให้มันสนุกมากขึ้นอย่างถ้าเป็นตอนเด็กๆสมมติว่าเราเอาเหรียญ5บาทไปหย่อนไว้ในน้ำเราจะพบว่าเหรียญ5บาทมันจม
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราอยากจะทำให้เหรียญ5บาทมันลอยเราก็อาจจะเอาไอ้ฟอยล์แว็บที่มันเอาไว้หุ้มกันกระแทกมาหุ้มเหรียญ5บาทแล้วเราไปวางไว้บนน้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็โชว์ว่ามันลอย
อืม อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราต้องไปทำนะ
<laughs> ลองทำดูนะครับ
เอาฟอยล์ห่อ
เอาไม่ใช่ฟอยล์ที่หุ้มกันกระแทกที่มีเม็ดกลมๆ
หุ้มกันกระแทกอ๋ออ๋อโอเคค่ะ
เราก็จะพบว่ามันลอยทีนี้พอเราเริ่มเห็นว่ามันลอยนะเราจะเริ่มหาเหตุผลให้มันแล้วว่าทำไมมันถึงลอยนะครับเราก็จะค่อยๆเข้าไปสู่
อืม ใช่ค่ะ
physics ทีละนิด
อื
นะครับ
แต่จริงๆ ในการเรียนจริงๆเนี่ยถ้ามันมีการทดลองอย่างนี้ก็ดีนะคะแต่หลายๆครั้งบางทีเราจำปุ๊บไปที่สูตรเลยมันก็เลยทำให้บางทีมันมองภาพไม่ออกหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่ครับมันก็เลยจำเป็นจะต้องหา วิธีการเรียนคือคนสอนก็จะต้องคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้คนเห็นภาพก่อน
อืม
นะครับที่ จะเข้าสู่เรื่องต่างๆเพราะว่าถ้าเกิดเราเห็นภาพในชีวิตประจำวันแล้วเรารู้แล้วว่าผลมันจะต้องเป็นยังไง
อืม ค่ะ
เขาก็จะเริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วก็เรียนได้ง่ายขึ้น
อืมค่ะอันนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปต่อพูดถึงการเรียนการสอน physics ในปัจจุบันอาจารย์คิดว่าเป็นไงคะ มันดีขึ้นกว่าในอดีตมากน้อยแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็น physics ที่สอนในมหาลัยกับ physics ที่สอนในระดับมัธยมด้วยนะคะ
ผมอาจจะบอกถึงสถาบันอื่นไม่ได้นะครับแต่อย่างที่ภาควิชา physics จุฬาเนี่ยก็พยายามปรับปรุงมาโดยตลอดนะครับมีการเพิ่มความสนใจให้กับบุคคลทั่วไปนะครับในส่วนของหลักสูตร
อืม อืม
physics เองเนี่ยเราก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราตั้งคำถามว่าเด็กเราเรียนเยอะไปไหม
อืม
นะครับเขาควรจะเรียนแค่พื้นฐานของ physics จากนั้นเนี่ยเลือกในสิ่งที่เขาสนใจจริงๆเอา
ค่ะ
physics ไปโอเคคนนี้เก่งมากเลยอยากจะเรียน physics ทฤษฎีเรียนไปเลย คนนี้ชอบการทดลองเรียนไปคนนี้ชอบ
อืม
physics แต่ก็ชอบ bio ด้วยนะ
อืม
เรียนยังไงให้มันได้ทั้ง physics ทั้ง bio นะครับประมาณนี้นั้นในหลักสูตรใหม่ๆที่
อืม
physics กำลังจะเปิดขึ้นมาในปีการศึกษาหน้าเนี่ย จำนวนวิชาที่เด็กจะต้องเรียนเนี่ยจะลดลงแต่จะเพิ่มเวลาให้เด็กมากขึ้นในการค้นหาตัวเองในการทำกิจกรรมในการออกไปข้างนอกอะไรประมาณนี้
อ๋อของที่ภาควิชา
ของที่ภาควิชา
นะคะโอ้ก็เป็นอะไรที่ดีเลยเพราะว่าเปิ้ลเห็นอย่างโรงเรียนอินเตอร์แต่ว่าในระดับมัธยมประถมที่เขาพยายามที่จะให้เด็กขวนขวายด้วยตัวของเขาเองก่อนที่จะมาลงในเรื่องของทฤษฎีอะไรต่างๆก็ประมาณนั้นนะคะ
ใช่ ใช่ ก็ประมาณนั้นครับจริงๆการเรียน
อ๋อ
physics เป็นไม่ใช่ปัญหาเฉพาะประเทศไทยเป็นปัญหาทั่วโลก เด็กเรียน physics น้อยลงจริงๆ
<laughs> อื
นะครับ
มค่ะแต่มันใช่หรือเปล่าคะที่เขาบอกว่าเรียน physics ในเมืองไทยเนี่ยโอ้มันยากกว่าเรียน physics ในเมืองนอก
อาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะสอนยังไม่ถูกทางมากนักคือเราโฟกัสที่ตัวทฤษฎีเราโฟกัสที่สูตรนะครับแล้วทีนี้
อืม
ผมก็เข้าใจปัญหาว่าปัญหามันคือเราพยายามที่จะวัดผลเด็กเวลาที่เราจะเลือกเข้ามหาวิทยาลัยใช่ไหมครับ
อืม
พอมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นการแข่งขันเป็นการเรียนเพื่อที่จะแบบทำให้ได้มากกว่าที่จะเข้าใจ
อืม
นะครับแต่ว่าคิดว่าในปัจจุบันสถานการณ์มันค่อยๆดีขึ้นนะครับ
อ่า
เด็กเริ่มเข้าใจมากขึ้นเด็กมีทางเลือกเด็กเห็นภาพมากขึ้นนะครับก็ พัฒนาขึ้น
อืมค่ะแม้ก็ฟังที่อาจารย์ว่าเดี๋ยวภาควิชา physics จะปรับปรุงหลักสูตรใช่ไหมคะก็หวังว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะมีนักเรียนนิสิตนักศึกษาเข้ามาที่ภาคเยอะมากขึ้นนะคะ
ครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะคราวนี้อยากที่จะ ลองให้อาจารย์เดี๋ยวเปิ้ลยกตัวอย่างและให้อาจารย์ช่วยอธิบายให้ฟังนิดนึงว่าเอ๊ะแล้ว physics เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็จะได้มีไอเดียมากขึ้นนะคะว่า physics มันอยู่ใกล้ๆเรามากเลยยกตัวอย่างค่ะ เราอยู่บ้านเรารดน้ำต้นไม้
ครับผม
physics มันมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องคะเปิ้ลรู้แต่ชีวะเกี่ยวข้องแน่ๆกับต้นไม้
งั้นผมลองถามว่าตอนนี้เราอยู่เมืองไทยใช่ไหมครับน้ำเราเยอะมากเลยเราลดเมื่อไหร่ก็ได้เราไม่รู้สึกว่าเราขาดน้ำแต่ถ้าวันนี้เราย้ายไปอยู่ประเทศตะวันออกกลางที่น้ำมันจำกัดมากจริงๆครับ
<laughs> ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม
ถามอาจารย์เปิ้ลว่าอาจารย์เปิ้ลจะลดน้ำเมื่อไหร่ครับ
โอ้ยอย่างเงี้ยรดน้ำตอนที่มีน้ำเหลือ
มีน้ำเหลือใช่ไหมครับหรือว่าจริงๆเราต้องลดเมื่อพืชมันต้องการน้ำเมื่อดินมันมีความแห้ง
<chuckles> ใช่ อ่าฮะ อืม
นะครับถามว่า physics เข้าไปช่วยยังไงนะครับไม่ใช่
ค่ะ
physics ยุคเก่าๆจริงๆ physics ยุคใหม่เลยนะครับเวลาที่เราทำเครื่องมือต่างๆเนี่ยเครื่องมือของเราเนี่ยมันจะต้องทำงานในความชื้นระดับหนึ่งอุณหภูมิระดับหนึ่งนะครับ
อืม
ดินก็มีสิ่งเหล่านี้เหมือนกันมีความชื้นมีอุณหภูมินะครับเพราะฉะนั้นเครื่องมือที่เราทำขึ้นมาเพื่อวัดความชื้นและอุณหภูมิ
ค่ะ อืม
ในเครื่องต่างๆของเราเนี่ยถ้าเราเอามาประยุกต์ใช้กับการรดน้ำต้นไม้เนี่ยนะครับเราก็จะรดน้ำต้นไม้ได้ถูกเวลา
อ๋อค่ะ
ประหยัดน้ำมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน
อืม
การประยุกต์ใช้ที่ การทดลองใหม่ๆครับเอามา ให้คนทั่วไปได้ใช้
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ทางสถาบันวิจัยทางยุโรปเนี่ยครับเขาก็พยายามที่จะเอาเทคโนโลยีเหล่านี้ออกมาสู่ คนทั่วไปมากยิ่งขึ้น
อืมก็คือเอาปรับจาก physics ตรงนั้นมาใช้นั่นเองอ๋อ
ใช่ครับ
โอเคค่ะคราวนี้ในโพลก็มีอ้าวบ้านอาคารกับความร้อนนะคะอาจารย์อย่างสมมติถ้าห้องนี้มัน ร้อนเกินไปหรือเย็นเกินไป physics เข้ามาช่วยอะไรอะคะอาจารย์
จริงๆอันนี้คนจะนึกถึงวิศวะเป็นส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ว่
มองข้าม physics ไปเลยเป็นวิศวะเลยค่ะ
าการที่เราออกแบบวัสดุบางอย่าง
อืม
นะครับมันก็จะช่วยให้เรา ลดความร้อนที่เข้ามาข้างในได้นะครับเอามันออกไปซะนะครับข้างในเป็นสิ่งที่เย็น
อ่า อือฮึ
แต่ว่ามันก็จะมีบางอย่างที่เราอาจจะอยากให้มันร้อนอยู่นะครับเช่นสมมุติว่าเราพูดถึง ถ้าติดไปที่บ้านเช่นโซลาร์เซลล์นะครับฐานของโซลาร์เซลล์เราพยายามจะเก็บความร้อนเอาไว้นะครับเราก็ต้องเลือกวัสดุที่เหมาะสม
อืม อืม
นะครับทำให้โซลาร์เซลล์เนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแบบนี้ครับ
อืม ค่ะ
นั้น physics ก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับหรือว่า
อืม
แสงใช่ไหมครับแสงไฟติดอยู่ในบ้านเราก็อาจจะอยากเลือกที่มันแบบ
ค่ะ
เห็นทั่วชัดเจนนะครับหรือว่า
อืม
เรียกว่ายังไงมีความปลอดภัยหรือเรื่องต่างๆเหล่านี้ครับซึ่ง physics เนี่ยก็จะเข้ามา
อื
นะครับ
ม
ไฟฟ้าอะไรมันก็เป็นเรื่อง physics อยู่แล้วเนอะแต่ว่าด้วยความที่มันออกแบบทำโดย engineer ทั้งหมดนะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นพื้นฐานของ
ค่ะ
physics อยู่แล้ว
อา ค่ะ ก่อนที่จะไปต่อตัวอย่างต่อเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงวิศวะหลายคนบางทีก็สงสัยเอ๊ะ physics กับวิศวะมันแต่ดูมันเหมือนวิศวะเนี่ยมันจะไป คล้ายๆประยุกต์ใช้มากกว่าแต่จริงๆมันมีข้อแตกต่างหรือข้อเหมือนตรงไหนกันบ้างคะอาจารย์ physics กับวิศวะ
จริงๆสำหรับผมนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยทำงานใน lab ที่มันเป็นแบบ fundamental research
อืม
การวิจัยพื้นฐานที่ไม่มีเครื่องมือ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย physics กับวิศวะเป็นสิ่งที่จะต้องเกื้อหนุนกัน
อืม
คือเราเนี่ยก็จะบอกวิศวะว่าเราอยากได้เครื่องมือแบบไหน มันมีหลักการทำงานยังไงนะครับเช่นเรามีอะไรวิ่งมาเราจะวัดมันยังไงนะครับวิศวะจะต้อง
อืม
ช่วยเรานะครับในการออกแบบเครื่องมือที่วัดได้ในความละเอียดต่างๆเหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ย
อืม
physics กับวิศวะมันคือสิ่งที่ไปด้วยกัน นะครับ
อืม
physics มี request physics มีพื้นฐานวิศวะมีทักษะในการสร้าง
อื
นะครับ ครับผม
เพื่อตอบโจทย์ตรงนั้น
เพื่อตอบโจทย์ตรงนั้น
อ๋อโอเคค่ะนั่นมันก็คือความเหมือนความต่างหรือความใกล้เคียงกันตรงนั้นเองโอเคแหมอาจารย์ตอบสุดยอดเลยค่ะคราวนี้มาตามโพยเออแล้วแมวตกตึกมันเกี่ยวกับอะไรกับ
ใช่ ครับผม
physics อะอาจารย์คะแต่แมวตกตึกปกติเขาก็ไม่ตายเนาะใช่ไหมอาจารย์มันเกี่ยวกับ physics ไหมวะ
จริง <laughs> ไม่กล้าลองเหมือนกัน
ค่ะ
<laughs> ก็จริงๆการของตกหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราเรียนมาตั้งแต่ยุคของนิวตันเนี่ยตั้งแต่นิวตันตกมามันมีแรงโน้มถ่วงใช่ไหมครับทีนี้พอตกลงมาแล้วเนี่ยแมวตกลงมาแล้วแมวทำท่าแบบไหนที่จะรับแรงกระแทกเพื่อที่จะไม่เสียชีวิต
อือ ค่ะ อืม อื
ใช่ไหมครับอันนี้มันก็อาจจะเป็นในเรื่องของสรีระต่างๆของแมวนะครับแต่ว่าการที่ตกลงมาถึงพื้นการรับน้ำหนักต่างๆการโค้งการงอต่างๆเนี่ยนะครับมันก็ถูกอธิบายใน
ม ค่ะ
physics พื้นฐานอยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับแต่ผมอาจจะตอบไม่ได้ในเชิงชีววิทยาเนอะว่าแมวทำไมพฤติกรรมมันเป็นแบบนั้น
ค่ะ อ๋
อันอาจจะเรียนรู้มาหรืออะไรก็ตาม
อ แต่ถ้าเราไปเลียนแบบก็คงไม่ได้เหมือนกันเพราะเรามีกระดูกที่แบบ
อ่า
<laughs> มันน่าจะไม่ได้ยืดอยู่อย่างแมวใช่ไหมคะ
ใช่ ครับผม
อ๋อ โอเคค่ะเออแล้วอย่างบางทีถ้าเกิดอย่าง เราเข็นรถอย่างเงี้ยแล้วหรือบางทีใส่เสื้อผ้าแล้วมันจะมีสถิตตุ๊ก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 อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
เออมันมี physics อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเราจะแก้ยังไงตรงนี้
อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของพวกไฟฟ้าสถิตต่างๆนะครับว่ามันมี
อืมค่ะ
ปัจจัยบางอย่างเช่นอากาศที่แห้งเกินไปนะครับมันอาจจะต้องมีลักษณะของไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เราควรจะเปลี่ยนลักษณะของเสื้อผ้ายังไงหรือว่า
อืม ค่ะ อืม
เราควรจะไปจับตรงไหนก่อนที่เราจะไปจับอะไรเพื่อที่ทำให้เราไม่ถูกช็อตต่างๆเหล่านี้
อ
นะครับ
ื
ก็อยู่ในจริงๆมันก็จะอยู่ในช่วงแรกๆของการเรียน
ม
physics แต่ละเรื่องนะครับถ้าผมเห็นในแต่ละบทเรียนของ
อ๋อ
physics หนังสือเนี่ยเขาจะพยายามเกริ่นมาก่อนว่าไอ้เรื่องตรงนี้มันเกี่ยวข้องยังไงมีอะไรที่เราเห็นภาพบ้าง
อา ค่ะหรืออย่าง ในโพยเขามีการปรับแอร์ สำหรับเปิ้ลนะเป็นอันหนึ่งที่เปิ้ลภาคภูมิใจมากเลยเปิ้ลใช้ physics ตลอด <laughs> การปรับแอร์แต่เปิ้ลไม่รู้ว่า เวลาปรับแอร์โดยเฉพาะในรถเปิ้ลจะใช้ projectile ค่ะถ้าเกิดจะให้มันไปข้างหลังเราต้องมีใช่ไหมโค้งปรับให้มันไอ้ตรงหน้าบานมันโค้งหน่อยเพื่อมันจะได้ไปตกตรงที่ที่เราต้องการอันนี้ใช้ physics ไหมคะอาจารย์หรือมันมีอย่างอื่นที่ใช้ physics
จริงๆการไหลของอากาศเป็น physics นะครับเราเรียกมันว่า
อ่าค่ะ
flow นะครับการไหลนะครับซึ่งการไหลก็จะมีการไหลแบบที่
อืม ค่ะ
steady flow เช่นเราลดน้ำต้นไม้ใช่ไหมครับน้ำไปตามท่อ
อืม อืม
นะครับหรือเป็นพวก laminar flow เช่น สูบบุหรี่ควันบุหรี่ที่เราจะทำนายมันไม่ได้นะครับซึ่งแต่ละการ
อืม
flow แต่ละแบบเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะ ทำนายได้ว่าเราทำ flow แบบนี้นะครับเราจะได้ลักษณะของการ flow แบบไหนอากาศเป็นยังไงนะครับนั้นการปรับแอร์ในรถต่างๆก็คือการ flow ของแอร์ที่เป่าออกมาจากท่อใช่ไหมครับแล้วก็ตกไปที่ข้างหลัง
อืม ใช่ ค่ะเพราะผมก็เนี่ยใช้ทฤษฎีถ้าเปิดตรงๆปุ๊บมันก็ตรงไปถ้าเกิดจะให้มันโค้งไปข้างหลังก็ต้อง
โค้งหน่อย
<laughs> ใช่ไหมคะโค้งมากโค้งน้อยอะไรเมื่อพูดถึงความโค้ง
อืม
มันเห็นหลายๆครั้งเนี่ยในของนักกีฬาเขาใช้ทฤษฎีของ physics เข้ามาช่วยด้วยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการแข่งรถการแข่งจักรยานที่เขามีกลมๆแบบหมุนหลายรอบหลายรอบเนี้ยค่ะเขาใช้
อ่า
physics ทางด้านไหนบ้างคะอาจารย์ช่วยยกตัวอย่างให้หน่อยได้ไหมคะ
เช่น ถ้าพูดถึงเรื่องการแข่งรถนะครับเราจะพบว่ารถแข่งเนี่ยมันจะต่ำกว่ารถปกติคือเขาจะโหลดให้มันต่ำใช่ไหมครับแล้วเขาจะมี
ค่ะ อืมค่ะ
คล้ายๆกับสปอยเลอร์อยู่ข้างหลัง
ค่ะ
ที่มันจะตั้งขึ้นมาแล้วเป็นแผ่น
ใช่ใช่ใช่
อันเนี้ยเพื่อที่เวลาที่อากาศเวลาที่รถมันวิ่งเร็วๆนะครับแล้วมันเกิดอากาศไหลขึ้นเนี่ยนะครับ อากาศตรงเนี้ยมันจะไปกดรถลงเพื่อให้รถเนี่ยมันเสถียรมากขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาที่มันเข้าโค้งหรือก็ตามเนี่ยมันจะทำได้ง่าย นะครับมันจะมีความเสถียรเพราะว่ามันมี
อ๋อ อ๋อไอ้ตรงสปอยเลอร์ข้างหลังมันคือกด
มันคือกดลง
อ๋อ ค่ะ
มันเป็นหลักการที่ตรงกันข้ามกับเครื่องบิน เวลาที่เราออกแบบปีกเครื่องบินเนี่ย
อืม ใช่
นะครับเราจะออกแบบให้เวลาที่เครื่องบินมันไปด้วยความเร็วเนี่ยมันมีแรงยกขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อให้เครื่องบินมันยกตัวเองขึ้นใช่ไหมครับแล้วมันก็บินไปได้
อืม อืม
แต่รถเนี่ยตรงกันข้ามก็คือเราต้องการให้มันหยุดติดพื้นมากที่สุดเพื่อที่จะให้มันมีความเสถียรในการที่จะเข้าโค้ง
อื
นะครับก็เป็นหลักการทาง
ม
physics เหมือนกัน
อ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ยเพราะว่าเอ๊ะทำไมมันทำให้รถมันเร็วขึ้นเพราะว่าอย่างถ้าเครื่องบินเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกถ้าเวลามันยก มันจะมีไอ้ตรงปีกมันยกขึ้นอันเนี้ยคือมันพยายามที่จะชะลอ
อ่า ครับผม
<laughs> ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะแล้วมันมีเหมือนกันถ้าเวลาแข่งจักรยานมันเห็นเขาก็จะพยายามแบบลู่มากโอ้โหเอ็น
เพื่อให้
อันนั้นก็คือช่วย
ช่วยในการที่จะไม่ล้มนะครับเวลาที่วัตถุต่างๆเนี่ยมันจะมีหลักพื้นฐานของมันว่ามันจะเกิดทำยังไงมันถึงจะไม่หมุน
อื
การล้มก็คือการที่เราหมุนนั่นแหละครับก็คือเราพลิกตัวเองมากกว่ามุมที่เราต้องการ
ม ค่ะ
นะครับก็คือเวลาที่น้ำหนักตกลงมาเนี่ยถ้ามันแกว่งเลยจุดจุดหนึ่งไปเนี่ยนะครับเราจะคุมไม่ได้แล้วเราจะล้ม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรากดตัวเองลงต่ำเนี่ยเพื่อให้ตัวจุดศูนย์กลางมวลของเรามันต่ำลงนะครับเราก็ไอตัวน้ำหนักที่ลงมาเนี่ยมันก็จะแกว่งในมุมที่กว้างขึ้นได้เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะผ่านมันไปได้
อืม อ๋อ โอเคเพราะฉะนั้นเริ่มค่อยๆเห็นแล้วค่ะคือทุกๆอย่างมันสามารถที่จะใช้ physics เนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เลย
ใช่
นะคะเอาง่ายๆเลยค่ะมันเชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่บ้านต้องกวาดบ้าน กวาดบ้านเนี่ยมันใช้ physics อะไรได้บ้างคะอาจารย์ทำให้เราลดแรง <laughs> เหนื่อยได้บ้างไหมคะนี่ถามเลย
จริงๆผมเป็นคนขี้เกียจนะปกติ <laughs> เอาเครื่องดูดฝุ่นดู
เอาเครื่องดูดฝุ่นหรือว่าแบบตอนนี้มันมีนะที่มันกวาดเองอะไรอย่างเงี้ยไว้
อ่า ครับผมก็จริงๆถ้ามอง physics ตรงนั้นอาจจะไม่ได้เห็นภาพมากนักแต่ว่าเราก็พอรู้ว่าเราจะกวาดยังไงถ้าเกิดเรากวาดแรงเกินไปหรือเราปัดอะไรเงี้ยฝุ่นมันก็จะ flow กลับขึ้นมาใช่ไหมืครับ
อ มค่ะ
เราจะทำยังไงให้มันกองอยู่ที่พื้นแล้วเราพยายามที่จะไป รวมมันได้ง่ายอะไรประมาณนี้นะครับ
อื มค่ะจริงๆมันก็อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเลยอะนะคะเออในนี้อีกอันหนึ่ง physics ในสวนสนุก ทำยังไงที่อ๋อสวนสนุกที่ว่ามันมีเครื่องเล่นเยอะ
เครื่องเล่นเยอะ
ทำไงที่เราจะใช้ physics เนี่ยในการที่ทำให้เราเล่นเครื่องเล่นสนุกมากขึ้นค่ะอาจารย์ค่ะ
จริงๆเครื่องเล่นหวาดเสียวต่างๆพวกนี้ครับมันถูกคำนวณมาแล้วว่า
อ่า อืม
เวลาที่รถมันไหลลงมาหรือรถมันแกว่งเนี่ยมันควรจะวิ่งด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่
ค่ะ ใช่
นะครับแต่มันโอเคมันมี
อ่า
safety มันมีล็อกของมันอยู่แหละแต่ว่าตรงเนี้ยไอการที่มันหมุนการวิ่งเป็นวงกลมนะครับการวิ่งแบบโค้งหรือเป็นวงกลมเนี่ยนะครับก็เป็น part หนึ่งของ physics คือเราต้องรู้ว่าเราจะ มีแรงยังไงนะครับที่วิ่งปุ๊บเข้าไปเนี่ยมันสามารถที่จะปุ๊บกลับตกกลับลงมาได้
ใช่
หรือว่าถ้าเป็นแต่ก่อนก็จะเป็นพวกไวกิ้งที่มันจะปื๊ดขึ้นไปใช่ไหมครับแล้วก็เหมือนกับจะปล่อยฟรีลงมาแล้วก็จะฟืดแล้วก็ไปอีกด้านหนึ่ง
อ่าค่ะ อืม อืม
อย่างเงี้ยครับมันก็จะมี เป็น physics บวกกับความสนุก
ไม่ แต่ว่าสงสัยอย่างที่เมื่อกี้ที่อาจารย์พูดถึงในเรื่องของรถไฟเหาะเนาะ พวกนั้นจริงๆเนี่ยมันจะมีตัวล็อกหรือเปล่าคะถ้าอยู่ข้างบนหรือมันใช้ physics ชัวร์ๆเลยว่าแรงแค่นี้มันต้องตกมาปุ๊บอันนี้มันน่ากลัวเหมือนกันนะถ้าเกิดมันไม่มีตัวล็อกอะไรอะไรเงี้ยมันถ้าเกิดเขาคำนวณผิดนิดนึงอ่ะมันตุ้งมันไปเลยนะ
ผม ผมว่าปกติมันต้องมี safety บางอย่างอยู่แล้วนะครับเป็นเพิ่มเข้ามาอยู่แล้วแหละแต่ว่าโดยหลักการเนี่ยมันสามารถทำได้
อืม
ก็คือโดยโอเคมันถ้ามันวิ่งมาด้วยอัตราเร็วเท่านี้นะมันก็จะวิ่งผ่านมาแล้วก็สามารถที่จะโค้งวนกลับลงมาได้
อืม โค้งวนกลับมาได้เลยใช่ไหมคะโดยที่ถ้าไม่ต้องมี
ครับผม
safety ก็ได้
ก็ได้แต่ผมว่ามันควรจะต้องมี <laughs> เพราะว่าเรา
<laughs> เดี๋ยวเราลองไปเล่นนะในไอ้ที่แบบว่ารถต้นของเด็กลองดูนะว่ามันว่ามี safety สุดท้ายค่ะในอันนี้เขาบอกโพยมาแผ่นดินไหวเอ๊ะแผ่นดินไหวมันเกี่ยวอะไรกับ physics คะอาจารย์แผ่นดินไหวมันเหมือนธรณีเนาะ
เป็นเหมือนธรณีนะครับแต่ถ้ามองในมุมผมนะครับเวลาที่เราทำเครื่องมืออย่างยกตัวอย่างเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับเครื่องมือ
อืม ค่ะ
physics เครื่องมือวิทยาศาสตร์ยุคใหม่เนี่ยเราต้องการความแม่นยำมากขึ้น
อืม
เราไม่ได้วัดกันเป็นระดับเซนติเมตรแล้วเราวัดกันเป็นมิลลิเมตรแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับไอ้เครื่องมือที่วัดความแม่นยำขนาดนี้เราสามารถที่จะ point นำมาประยุกต์ใช้ point จุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวได้
อื
นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในการประยุกต์ที่เราเอามาใช้ใน
ม
เริ่มกลับเข้ามาในชีวิตประจำวันของเรา
อ๋อค่ะ คราวนี้ก็เห็นภาพมากขึ้นนะคะว่า physics จริงมันก็อยู่รอบๆตัวเราเลยนะคะคราวนี้สุดท้ายค่ะก่อนที่จะหมดเวลาเพราะว่าอาจารย์ก็ตอนนี้ไปร่วมทำงานกับเซิร์นด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินหรือในข่าวนะคะจะมีในเรื่องของเซิร์นอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเซิร์นมันคืออะไรอะคะ
เซิร์นเป็นสถาบันวิจัย physics อนุภาคนะครับ
ค่ะ
physics อนุภาคคือสิ่งที่เล็กที่สุดเท่าที่เราจะรู้จักแล้วนะครับก็คืออย่างเช่นถ้าคนทั่วไปรู้จักเช่นอิเล็กตรอน
อืม อืม ค่ะ
นะครับโปรตอนต่างๆเหล่านี้เนี่ยเซิร์นก็จะศึกษาถึงคุณสมบัติของสิ่งเล็กๆเหล่านี้นะครับถ้าพูดง่ายๆก็คือศึกษาไปถึงจุดเริ่มต้นของจักรวาลครับว่าจักรวาลเนี่ยเราเกิดขึ้นมาได้ยังไงก๊าซไฮโดรเจนตัวแรกเนี่ยของจักรวาลเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม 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 อ่าค่ะ
ครับผมอันนั้นคือหน้าที่หลักของเซิร์นนะครับแต่ว่า
อืม
ด้วยความที่เซิร์นมันเป็นสถาบันวิจัยที่เป็นสถาบันวิจัยขนาดใหญ่นะครับเป็นระดับนานาชาตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จะมีเครื่องเร่งหรือ facility ต่างๆนะครับที่จะต้องมีความ complex มากนะครับ
อืม
ทีนี้เราก็จำเป็นจะต้องมีวิศวกรมีนัก physics เข้าไปร่วมทำงานนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งของเซิร์นคือเขาจะต้องตอบให้ได้ว่าทำไปเพื่ออะไร
อืม อืม
เราจะชอบได้ยินคำถามนี้กับ
ค่ะใช่
ทุกๆอย่างถ้าเกิดว่ารัฐบาลต่างๆประเทศต่างๆหรืออาจารย์เป็นนักวิทยาศาสตร์อาจารย์ขอทุน
อืม อืม
เจ้าของทุนก็จะถามอาจารย์แล้วว่าทำไปทำไม
ค่ะ
ใช่ไหมครับนั้นเซิร์นเนี่ยเขาก็จะต้องตอบสิ่งเหล่านี้ด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เทคโนโลยีที่เราพยายามจะสร้างขึ้นมาเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับมันจะถูกย้อนกลับมา หาชุมชนได้ยังไงนะครับอย่างเช่น
อืม
World Wide Web เนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากเซิร์น
อ๋อเหรอคะ WW เนี่ยนะคะ
ครับผม World Wide Web นะครับหรือว่าถ้าในปัจจุบันยุคใหม่ๆหน่อยนะครับเช่น การรักษามะเร็งด้วยรังสี
อาค่ะ
นะครับก็ สมัยก่อนเราจะมีเครื่องมาหลายรูปแบบนะครับแต่ว่าตอนนี้เราทำยังไงให้เราลำอนุภาคของเราเนี่ยยิงไปตรงจุดที่มันเกิดเป็นมะเร็งขึ้นมาได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น
อื
นะครับก็เป็นสิ่งที่ทางเซิร์นก็พยายามพัฒนาอยู่นะครับหรืออย่างอันล่าสุดถ้ายกตัวอย่างให้อาจารย์เลยก็คือว่าทางเซิร์นเนี่ยร่วมกับAirbus
ม อ๋อ
นะครับบริษัทผลิตเครื่องบิน
อาค่ะ ค่ะ
คำถามก็คือว่าเครื่องบินในอนาคตเนี่ยเรามองภาพเครื่องบินเป็นยังไง
เร็วปุ๊บไปถึงที่หมายโดยไม่ต้องเติมน้ำมัน <chuckles> อ๋อใช่ค่ะ
เราพูดถึงพวก carbon zero ใช่ไหมครับเบาขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับแต่ว่าจุดอ่อนอย่างเดียวของเครื่องบินเลยก็คือเครื่องบินมันต้องใช้สายไฟฟ้า
อืม
สายไฟ
อืม
ใช่ไหมครับสายไฟเนี่ยมันจะมีแรงต้านทาน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาแปลว่าเราใส่ไฟ 100% เนี่ยเราอาจจะได้แค่60หรือ70นะครับทำยังไงมันถึงจะมี
อืม
efficient มากยิ่งขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามี efficient มากยิ่งขึ้นแปลว่าเครื่องบินเราก็จะประหยัดมากขึ้น
อือฮึ
นะครับนี่ก็เป็นเครื่องบินในอนาคตที่ทางเซิร์นกับทาง Airbus เนี่ยมองเอาไว้นะครับแล้วก็พยายามที่จะทำ
อืม ค่ะแล้วก็ทางจุฬาเราก็เข้าไปร่วมอยู่ตรงของเซิร์นด้วยโอ้ก็
ตรงนั้น ใช่ครับผม
โชคดีมากๆเลยอะนะคะเอ๊ะเซิร์นหลายท่านอาจจะไม่ทราบเซิร์นตั้งอยู่ที่ประเทศไหนนะคะอาจารย์
เซิร์นเป็น ตัว
ตรงหัวค่ะ
หัวเซิร์นเลย main ของเขาเนี่ยอยู่ที่เจนีวา
อ๋อ
นะครับสวิตเซอร์แลนด์เพราะว่าเจนีวาก็เป็นเมืองหลวงของโลกก็ว่าได้เพราะว่าองค์กรวิทยาศาสตร์หรือองค์กรต่างๆระดับนานาชาติเนี่ยอยู่ที่นั่นนะครับแต่ว่า
ค่ะ ใช่ ค่ะ
Facility เนี่ยเนื่องจากว่ามันใหญ่มากมันก็จะครอบคลุมทั้งในส่วนที่เป็นเจนีวาแล้วก็ส่วนที่เป็นฝรั่งเศส
อืมค่ะ อาจารย์ก็ไปบ่อยดีค่ะถ้าอย่างนั้นแน่ <chuckles> โอเคค่ะแหมวันนี้ก็น่าเสียดายมากเลยค่ะเวลาก็หมดลงแล้วแต่ก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะและพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับอาจารย์